ขอบคุณ YouTube ที่เอาโฆษณามาแปะเอาไว้เยอะเลยนะฮะนะเป็นรายได้ของเราก็ขอให้พี่ๆน้องๆที่ชมก้อนของธรรมะของ chitchakraval อย่ากดข้ามโฆษณา อย่าลบโฆษณาทิ้งเพื่อที่ท่านจะเอาสาระธรรมะจากพระบิดาเพราะนั่นคือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้ร่วมทำบุญให้กับชมรม chitchakraval ศึกษาแห่งโลกจะมีรายได้จากค่าโฆษณาที่ YouTube จะแบ่งปันให้ พี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายครับมรรคต่อไปคือมรรคที่ห้า ยากไหมเห็นไหมมรรคที่สี่สี่มรรคเลยนะโอ้โหชีวิตของท่านเนี่ยเสดิร์ด มีชีวิตที่เสดิร์ดเลย จะก่อเวรเกี่ยวกรรมกับใครไม่มีแน่นอนเลย ถ้าท่านใช้ มรรค ทั้งแปดและอริยสัจทั้งสามตามมรรควิถี chitchakraval ที่เราอธิบายให้ท่านฟัง มันจะทำให้ท่านปลอดภัยจากการก่อเวรเกี่ยวกรรมกับใครถูกต้องไหมและจะทำให้ท่านไม่เกลียดและกลัวความทุกข์อยู่กับทุกข์ก็สุขได้มีความสุขกับทุกคนที่อยู่รอบข้างของท่าน ใช่ไหมมันเป็นเพียงแค่สะพานจะพาท่านไปสู่การหลุดพ้นนิพพานในบั้นปลายเท่านั้นเองนะครับไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้มรรคแปดกับอริยสัจสามเนี่ยนะครับเอามาดูมรรคห้าสัมมาอาชีวะ อาชีวะก็คืออาชีพ ประการที่หนึ่งคือท่านต้องดำเนินชีวิตประจำวันโดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น แปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านต้องไม่มีอาชีพเบียดเบียนคนอื่น <laughs> คำว่าเบียดเบียนแปลว่าก้าวล่วงผู้อื่นนะ คำว่าอาชีพอาชีวะหรืออาชีพแปลว่าเป็นประจำ อย่าทำตนเป็นคนที่ชอบเบียดเบียนผู้อื่นเพราะถ้าท่านไปเบียดเบียนคนอื่นน่ะมีใครสักกี่คนจะยอมให้ท่านเบียดเบียน ยกเว้นเขาไม่รู้ตัวว่าท่านเบียดเบียนเขาเอาเปรียบเขาเท่านั้นแหละ พอท่านเบียดเบียนเขาปั๊บเขาจะเกิดความทุกข์เกิดขึ้นทันทีความทุกข์ที่ว่านี่ถ้าเขาทนได้ยากเช่นโกรธ ท่านก็เตรียมตัวซวยได้ เตรียมตัวทุกข์เพราะท่านไปทำให้เขาเกิดทุกข์แล้วความทุกข์นั้นก็จะกลับมาถึงตัวท่านให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวความหมายก็คืออย่างนี้ ถ้าไม่อยากจะเผชิญทุกข์ไม่อยากจะได้ทุกข์ท่านก็อย่าไปสร้างทุกข์ให้กับคนอื่นด้วยการไม่เบียดเบียนผู้อื่นประการที่สองครับ ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ถ้าท่านมีสัมมาอาชีวะสิ่งที่ทำให้คนอื่นก็เกิดทุกข์แล้วก็ทนไม่ได้คืออย่าไปเบียดเบียนเขา อย่างที่สองอย่าไปเอาเปรียบเขา อย่างที่สามครับ อย่างที่สองอย่าไปเบียดอย่าไปเอาเปรียบเขาอย่างที่สามคือ <coughs> อย่าไปช่อฉนคดโกงผู้อื่น <coughs> ช่อฉนคดโกงนี่ร้ายแรงกว่าสอง สองข้อที่กล่าวมา เบียดเบียนเอาเปรียบช่อฉนคดโกงอย่าทำครับ ถ้าท่านทำแสดงว่าท่านไม่มีสัมมาอาชีวะ ท่านก็จะเจอ <coughs> คนที่เขาเกิดทุกข์แล้วเคลี้ยงทุกข์ย้อนกลับคืนมาหาท่าน เอาอะไรให้เขาเขาก็เอาไอ้นั่นน่ะมาคืนท่าน ดาบนั้นคืนสนองว่างั้นเถอะ นี่คือมรรคประการที่ห้ายังเหลืออีกสามใช่ไหมอ้าวมรรคหก มรรคที่หกคือสัมมาวายามะ คุ้นๆใช่ไหมฮะ บางคนบอกรู้จักมรรคแปดแต่กูไม่รู้หรอกไอ้มรรคแปดมันมีอะไรบ้างอริยสัจสี่มันอะไรบ้างอริยสัจสามมีอะไรบ้างวันนี้เราแฉให้ท่านฟัง แฉตอนดึกๆศึกษาธรรมะต้องศึกษาตอนดึกๆเพราะจิตมันไม่วุ่นวายมันมีแต่ความสงบ สมองซีกซ้ายกำลังจะไร้สำนึกได้ดีนักล่ะ มันจะทำให้จิตวิญญาณของท่านหรือสมองซีกขวาตื่นตัวขึ้นมารับรู้เรียนรู้สัจธรรมชั้นสูงที่เป็นอนุตตรธรรมทั้งหมดที่เป็นอนุตตรธรรมทั้งนั้นเลยที่เรากล่าว เป็นพระโอวาทจากพระผู้เป็นเจ้าหรือองค์ chitchakraval ประทานมายังมนุษย์โลกอย่างพวกท่านเนี่ย แล้วก็ประทานมายังเทพพรหมทั้งหลายในแดนสวรรค์มายาแม้กระทั่งพี่ๆน้องๆที่จองจำอยู่ในนรกเพื่อที่จะชำระจิตสำนึกหรือจิตวิญญาณที่หลงมิติให้คืนสู่สมดุล แล้วก็ในอีกหก หกทวีปก็คือหกระบบสุริยะจักรวาลในอนันตจักรวาลก็ได้ฟังพระสุรเสียงของพระบิดาเจ้าผ่านที่เรากล่าวตลอดเวลาจนถึงปัจจุบันนี้ในเรียลไทม์ด้วยกัน อ้าวมรรคหกสัมมาวายามะคืออะไรครับประการที่หนึ่ง มันเพียรทำความดี มันเพียรทำความดี โอเคไหมสัมมาวายามะวายามะก็คือความเพียร สัมมาก็แปลว่าดีสัมมาวายามะคือมันเพียรทำความดี แต่ทำดีทำยังไงครับประการที่สองทำดีโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ถ้าปรารถนาจะเป็นคนดีปรารถนาที่จะเป็นคนดีหมายถึงต้องพร้อมที่จะแสดงออกซึ่งคุณสมบัติของการเป็นคนดีใช่ไหม เป็นของสีดำเป็นของดำท่านก็จะต้องแสดงคุณสมบัติความเป็นสีดำ ถ้าเป็นของขาวท่านก็จะต้องแสดงคุณสมบัติของการเป็นสีขาวไม่งั้น มันจะเป็นของดำของขาวได้ไงถ้าคุณสมบัติมันไม่ใช่ นี่เหมือนกัน คุณสมบัติของท่านคือการเป็นคนดีเพราะฉะนั้นท่านต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ถึงแม้คนคนนั้นจะมากวนโอยท่าน ทำให้ท่านสั่นสะเทือนจิตสำนึกไปในทางต่ำเพราะโกรธเกลียดเครียดแค้น ถ้าท่านเจอไอ้เวรนี่มันทำให้ท่านโกรธเกลียดเครียดแค้นแสดงว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการเป็นคนดีของท่านถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นถึงแม้มันมาเป็นอุปสรรคในการเป็นคนดีของท่านท่านต้องไม่ย่อท้อที่จะแสดงความดีซึ่งรักษาความดีเป็นคุณสมบัติของตัวเองเอาไว้ได้ เหมือนดังเกลือที่รักษาความ เค็ม ซึ่งโบราณยกตัวอย่างไว้นี่เราเอาสุภาษิตเอาคำพังเพยสมัยโบราณมา ยกมาเป็นตัวอย่างอ้างอิงให้พี่ๆน้องๆได้เรียนรู้ เพื่อที่ได้เห็นภาพที่ชัดเจน เรียนธรรมะต้องเข้าใจให้กระจ่างต้องเข้าใจให้แจ้งพูดง่ายๆคือต้องรู้แจ้งถ้าไม่รู้แจ้งท่านก็ไม่อาจแทงตลอดเมื่อไม่รู้แจ้งแทงตลอดท่านก็จะไม่สามารถเอามาประพฤติปฏิบัติในชีวิตจริงอย่างเป็นรูปธรรมได้ ความจริงของมันเป็นของมันอย่างนั้น เราจึงชวนท่านคิดแบบง่ายๆเห็นภาพที่ชัดเจนได้นะแล้วคิดเองต่อได้ด้วยครับ ประการที่สาม มรรคหกสัมมาวายามะก็คือท่านต้องมีความสามารถและมีความเพียรที่จะรักคนไม่น่ารักได้ ให้อภัยคนที่ไม่น่าให้อภัยให้ได้เสมอ รักคนที่ไม่น่ารักให้ได้ให้อภัยคนที่ไม่สมควรจะให้อภัยได้เสมอนั่นคือสัมมาวายามะ เป็นความภาคเพียรที่ท่านพึงปฏิบัติ เพราะมันจะทำให้ท่านเป็นสัตตบุรุษ ทำให้ท่านเป็นสัตตบุรุษคือเป็นมนุษย์ที่มีความดีงามอย่างน้อยก็สิบประการ นะเก้าประการสิบประการเนี่ยนะทำให้ท่านเป็นคนที่มีความดีงามได้จากการปฏิบัติแบบนี้นะมรรคหกถ่ายภาพไว้ทันไหมจดไม่ทันแน่นอนเพราะเราพูดไวนะประการต่อมาประการที่ <coughs> ประการที่เจ็ดคือสัมมาสติ สัมมาสติเนี่ย <coughs> เป็นมรรคที่เจ็ด ถ้าท่านต้องการที่จะป้องกันตัวท่านเองไม่ให้เกิดทุกข์จากการกระทำไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไม่ดีงามของตัวท่านเองที่ดันไปกระทำต่อคนอื่นที่อยู่แวดล้อมท่าน ถ้าท่านไม่ประพฤติ <coughs> ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ชอบแต่ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสัมมาก็แปลว่าสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมดีงาม ท่านก็จะว่างไปจากความทุกข์ ท่านก็จะพ้นทุกข์ท่านก็จะพ้นไปจากปัญหาได้อย่างสบายๆประการที่หนึ่งครับ <coughs> คือท่านต้องนึกบวก คิดบวกแล้วก็ทำบวกครับแปลว่าสัมมาสติก็แปลว่ามีสติดีถูกไหมสติท่านเขาต้องดี ถ้าถ้าสติไม่ดีเขาเรียกว่าสติ <coughs> สติไม่ดีเพราะว่าขณะนั้นเนี่ย จิตของท่าน สมองของท่าน กำลังตกเป็นทาสของอารมณ์ขยะอยู่ อย่างนั้นไม่เรียกว่าสัมมาสติ นะถ้าเป็นสัมมาสติแปลว่า จิตใจของท่าน สมองของท่าน ต้องอยู่นอกเหนืออำนาจของสิ่งที่เป็นขยะ เช่นนึกลบก็คือนึกขยะ คิดลบก็คือคิดในสิ่งที่เป็นขยะกระทำลบคือกระทำในสิ่งที่มันเป็นขยะ ท่านต้องมีสัมมาสติ รู้ว่าไหนควรไม่ควรรู้ตนรู้ตัวรู้ว่าขณะนี้กำลังคิดอะไรรู้ว่าขณะนี้กำลังจะพูดอะไรรู้ว่าขณะนี้กำลังจะทำอะไร ถ้าไม่ควรท่านก็ไม่ทำ ไม่ควรท่านก็ไม่พูด ถ้าสมควรท่านก็จะทำถ้าสมควรท่านก็จะพูดถูกต้องไหมครับ ประการที่สองสัมมาสติก็คือท่านจะต้องมองด้านบวกนึกคิดด้านบวก ตะกี้เราบอกแล้วนะนึกบวกคิดบวกทำบวกแปลว่าใช้ปัญญาไหม ใช่ ข้อสองมองด้านบวกนึกคิดด้านบวกนี่คือใช้ปัญญากับความรัก ใช้ปัญญากับความรักเป็นเครื่องมือในการมองด้านบวกเป็นเครื่องมือในการนึกและคิดด้านบวก นี่คือสัมมาสติยังยังมีประการที่สาม เมื่อเรานึกบวกคิดบวกกระทำบวกในเบื้องต้นยังไม่ได้ใช้ปัญญา ถ้าเรารอบคอบมากขึ้นก็คือมองด้านบวกนึกคิดด้านบวกคือใช้ปัญญา ในการคิดในการมอง เมื่อเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราได้ความต้องการของเราแล้วว่าเราจะแสดงออกหรือกระทำตอบสนอง ต่อผู้สร้างเงื่อนไขนั้นหรือต่อสถานการณ์นั้นอย่างไร ที่มันเป็นสัมมาที่ได้จากสัมมาสติแล้ว ท่านก็จะต้องกระทำแต่ด้านบวกตอบสนองเสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเร้าเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องราวหรือเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ก็ตาม ท่านจะต้องตอบสนองด้านบวกเท่านั้น จึงจะเรียกว่าสัมมาสติ ถ้าเขาทำลบกับท่าน ท่านก็ไปท้ารบกับเขาด้วยการทำลบกลับคืนสนองคือดาบนั้นคืนสนอง นั่นแสดงว่าท่านไม่ได้มีสัมมาสติ ท่านก็จะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านเองจะก่อการทะเลาะวิวาท จะก่อให้เกิดการ โต้แย้ง ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาในสังคมของท่าน ในที่ทำงานของท่าน เพราะท่านขาดสัมมาสติ ชัดเจนไหมครับ <coughs> มรรคสุดท้ายมรรคที่แปด คือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิคืออะไร ถ้าท่านมีสัมมาสมาธิได้ทำไมท่านจึงพ้นทุกข์ เพราะท่านไม่สร้างทุกข์ให้กับคนอื่นจากการปฏิบัติของท่านด้วยสัมมาสมาธิ และคนอื่นก็จะไม่โยนทุกข์กลับคืนมาท่านด้วยการทำมิดีมิร้าย กลับคืนมาอย่างท่าน มรรคแปดประการที่หนึ่ง สัมมาสมาธิคือให้ท่านตั้งใจรับฟัง ผู้ที่เขากำลังพูด ตั้งใจรับฟังเรื่องราว ที่ผู้นั้นกำลังกล่าว อย่างต่อเนื่องให้ได้อย่าฟังมั่งไม่ฟังมั่ง ท่านรู้ไหมมรรคแปดสัมมาสมาธิตรงนี้ในประการที่หนึ่งก็คือช่วยทำให้ท่านเนี่ยไม่ฟังผิด ไม่ miscommunicate แปล mis แปลว่าผิดพลาด communicate ก็คือการสื่อสาร การฟังอย่างต่อเนื่องด้วยการใส่ใจรับฟัง มันจะทำให้ท่านฟังแล้วไม่ผิดพลาด เพราะไม่ได้ฟังมั่งไม่ฟังมั่งคือฟังแล้วขาดตอน มันจะทำให้ความรู้ที่เขากล่าวให้ท่านฟัง มันจะไม่มีการต่อเนื่องมันจะได้มันจะเป็นแค่ปะติดปะต่อ เอามาปะปะ โอกาสที่จะผิดพลาดโอกาสที่จะสูญหายโอกาสที่จะพร่อง lack lack L A C K lack แปลว่าพร่อง โอกาสที่ข้อมูลจะพร่องมันมีมากเลย เพราะฉะนั้นการเข้าใจผิด การทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะการเข้าใจผิดการฟังผิด การฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดอะไรแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับ ไม่ได้ เมื่อมันไม่เกิดขึ้นจากการสื่อสารเป็นพิษ ทุกข์ก็ไม่เกิดปัญหาก็ไม่เกิดมันแสดงว่าท่านต้องรอบคอบคือตั้งใจรับฟัง โอเคไหมเห็นไหมใช้ได้ไหมพระพุทธองค์สุดยอด แต่นี่ไม่ใช่ทางนิพพานแต่เป็นความฉลาดในการเป็นมนุษย์ในการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมเท่านั้น แต่การจะพาจิตวิญญาณหลุดพ้นนิพพานนั้น มันต้องใช้วิธีอื่นต้องสร้างคุณสมบัติอื่นให้เกิดขึ้นวันหน้าจะบอก ประการที่สองพี่น้องครับ ต้องตั้งใจเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สัมมาสมาธิเนี่ยเราใช้ในขณะที่เราฟังเพื่อเรียนรู้กับเราใช้ในการเรียนรู้ กับนะเราใช้เพื่อการเรียนรู้ให้ได้อย่างต่อเนื่องสมาธิ ไม่ว่าฟังต่อเนื่องหรือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มันล้วนเกิดคุณประโยชน์ต่อท่านที่จะทำให้ไม่พร่องเรื่องความรู้นะจะไม่ทำให้ท่านขาดองค์ความรู้คือเรียนรู้และไม่ครบเนี่ยมันจะตัดปัญหาตรงนั้นไปได้เลย เมื่อเราเรียนรู้ได้ครบ โอกาสที่จะเข้าใจผิดโอกาสที่จะ ตัดสินใจผิดโอกาสที่จะคิดผิดเป็นศูนย์ นี่คือที่มาของความทุกข์จากการที่เรานะ ฟังอะไรนะไม่ได้สับจับไปกิเลสฟังนะไม่ได้สับจับไปกิเลสไม่พอฟังอย่างไม่มีสมาธิ ฟัง ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา นะหรือเรียนรู้อย่างไม่ต่อเนื่องไม่ตั้งใจเรียนรู้ให้ต่อเนื่อง นะมันเลยความรู้นั้นเลยไม่ปฏิติประต่อมีขาดขาดเกินเกินแล้วมันก็จะทำให้เกิดปัญหา ประการที่สาม ตั้งใจทำอย่างต่อเนื่อง การที่ท่านสามารถทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้อย่างต่อเนื่อง ให้สำเร็จได้ถึงแม้จะใช้เวลานานๆเรียกว่าท่านมีสมาธิ การฟังอย่างต่อเนื่อง ฟังอย่างต่อเนื่องได้เป็นเวลานานๆจนเข้าใจ ในสิ่งที่เขากล่าวให้ท่านฟัง นั่นแสดงว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิ ตั้งใจเรียนรู้อย่างต่อเนื่องถ้าเรียนแล้วยังไม่รู้เรียนแล้วยังไม่เข้าใจแจ่มยังไม่เข้าใจแจ้งก็จะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะรู้ซึ้งถึงแก่น นั่นเขาเรียกว่าท่านเป็นผู้ที่มีสมาธิ ท่านพี่น้องพี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายครับ คำว่าสมาธิของ chitchakraval จึงไม่ต่างอ่าไม่ใช่จ้ะจึงต่างกันกับสมาธิที่พวกท่านคุ้นชิน สมาธิของท่านคือการนั่งหลับตาอยู่คนเดียวแล้วกำหนดจิตของท่านไว้ที่เหนือสะดือบ้างที่ลมหายใจบ้างนะยุบหนอพองหนอพุทโธธัมโมสังโฆอะไรของท่านนะ นะคือการนั่งสมาธิการนั่งกรรมฐานของท่านคือการนั่งสมาธิ แต่ท่านเป็นฆราวาสท่านเป็นคฤหัสถ์เห็นไหมครับการฟังอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะฟังรู้เรื่องไม่ถ้าฟังจนไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องท่านจะไม่เลิกฟังท่านจะฟังอย่างตั้งใจจนจบเหมือนอย่างที่ฟังโอวาทพระบิดาอยู่ในขณะนี้ ฟังมาตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนถึงบัดนี้ท่านยังไม่เลิกฟังเพราะท่านฟังแล้วยังเก็ตไม่หมดเพราะรู้ว่า ท่านอาจารย์ปริญญายังสื่อกับพระบิดาหรือองค์ chitchakraval ยังไม่จบ ท่านก็เลยตั้งใจฟังอย่างต่อเนื่องเพื่อจะเก็ต เพื่อจะเก็ตก็แปลว่าเพื่อจะรับรู้และรับเอาธรรมะ ที่เป็นสัจธรรมระดับอนุตตรธรรมที่สูงส่งแต่เอามาทำให้ท่านเข้าใจง่ายง่าย โอเคนะ อย่างที่สามคือตั้งใจทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จนี่เรียกว่าสมาธิเพราะฉะนั้นสมาธิของ นักบวชกับสมาธิของท่านทั้งหลายเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ต่างกันครับสมาธินั่นคือใช้กับอยู่กับตัวเองคนเดียวแต่สมาธิเนี่ยอยู่กับใครก็ได้ท่านมีสมาธิตลอดเราสื่อพระโอวาทกับพระบิดาเราก็มีสมาธิขณะที่ลืมตาอ้าปากพูดอยู่เนี่ยครับ ท่านก็นั่งฟังไม่หลับฟังได้อย่างต่อเนื่องและคิดตามและเก็ตและเข้าใจอย่างต่อเนื่องนั่นแสดงว่าท่านก็ฟังมาตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนบัดนี้ท่านมีสมาธิในการฟัง ท่านก็ถามตัวเองนะว่าท่านลุกขึ้นไปฉี่ลุกขึ้นไปห้องน้ำกี่ครั้งหรือแอบงีบหลับจนกระทั่งเพื่อนมาจี้สะเอวให้ตื่นนะกี่หน <laughs> ใช่ไหม พี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายครับ มรรคแปดคือวิธีการดำเนินชีวิตในสังคม โดยไม่สร้างปัญหาให้กับตนเองต้องเกิดทุกข์ นั่นคือนิยามของคำว่ามรรคแปดตามมรรควิถีของ chitchakraval ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์และจะทำให้ท่านหลุดพ้น กลับบ้านนะจิตวิญญาณนะหมดหน้าที่แล้วไม่ต้องมาเกิดอีกก็กลับบ้านนู่นเลยนอกนอกเอกภพ นะแต่นี่ไม่ใช่นะไปแอบอยู่บนสวรรค์มายานั่น ไปผิดที่ผิดทางอ่ะอย่างเรียกว่าหลงทาง นะมรรคแปดนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายครับ มรรคแปดกับอริยสัจสามประการ ท่านนำมาใช้ปฏิบัติเพื่อ เพื่อประโยชน์สุข และสงบของจิตหยาบกับกายหยาบของท่านเท่านั้น มันเป็นการใช้มรรคแปดกับอริยสัจสามเพื่อประโยชน์สุขของจิตหยาบกับกายหยาบเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจิตวิญญาณของท่านเลย จิตวิญญาณมาเกิดเป็นมนุษย์ให้จิตหยาบของท่านทำหน้าที่แทนจิตวิญญาณเพื่อให้จิตหยาบเนี่ยทำหน้าที่ของจิตวิญญาณเช่นเปิดประตูมิติให้จิตวิญญาณเนี่ยออกมาสั่นสะเทือนร่วมกันกับจิตมนุษย์หรือจิตหยาบเพื่อเพื่อมอบพลังงานความรักให้กับโลก ด้วยวิธีที่เรียกว่าหมุนธรรมจักร พี่ๆน้องๆครับนั่นเป็นการทำเพื่อจิตหยาบกับกายหยาบเองท่านยังไม่ได้ช่วยเหลือจิตวิญญาณของท่านเลย ท่านจึงจะมาบอกว่ามรรคแปดกับอริยสัจสามพาท่านนิพพานหลุดพ้นกลับบ้านเกิดเมืองนอนของจิตวิญญาณมาทางไหนกลับออกไปทางนั้นคือประตูคอกแกะคือด่านนภาลัย มันไม่ใช่นั่นคือการเข้าใจผิดพี่น้องครับนี่คือคำตอบในสไลด์ใกล้ๆสุดท้ายเนี่ยที่จะจบในคืนนี้ภารกิจของจิตวิญญาณ ที่จิตหยาบจะต้องทำไม่ใช่มานั่งดับทุกข์ไม่ใช่มานั่งยุ่งกับทุกข์วุ่นวายกับทุกข์กับสุขเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่กับจิตวิญญาณเลย อริยสัจสามบวกมรรคแปดจัดการได้กับทุกความทุกข์จัดการได้กับทุกปัญหา ทุกปัญหาไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวและไม่ใช่สิ่งที่เป็นทุกข์แล้วเพราะเรามีวิธีที่จะ <coughs> จัดการกับความทุกข์ ภารกิจหลัก <coughs> ถ้าเราไม่มัวเสียเวลา อยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์คือโลภะโทสะโมหะคือทำให้ตัวเองทุกข์ เราจะดับโลภะดับโทสะโมหะให้ได้อย่างสิ้นเชิงเพื่อทำให้ไม่ให้เกิดทุกข์เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนั่นต่างหาก เราจะต้องไม่มีตรงนั้นท่านถึงจะมีเวลาว่างพอที่จะทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณได้ พี่ๆน้องๆครับสไลด์ชิ้นสุดท้ายที่ท่านเห็นเนี่ย จิตวิญญาณไร้อิสรภาพอยู่ในขณะนี้ ขณะที่จิตวิญญาณมาเกิดเป็นมนุษย์มาเป็นตัวตนแก่นแท้ในกายสังขารหรือเครื่องยนต์แห่งกรรมของท่าน อยู่ที่ต่อมใต้สมอง ถูกขังอยู่ตรงนั้น จิตวิญญาณของท่าน บางรายนะครับ จิตหยาบหรือจิตมนุษย์เนี่ยลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าตอนตนมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยตัวเองยังมีจิตวิญญาณอยู่ข้างใน เลยทำตัวเป็นเจ้า เป็นเจ้าผู้ครอบครองกายสังขารเนี่ยข้าเป็นใหญ่ทำอะไรเพื่อสนองความอยากความไม่อยากหรือสนองกิเลสตัณหาของตัวเองที่เป็นจิตหยาบล้วนๆไม่เคยคิดจะทำอะไรเพื่อจิตวิญญาณของตัวเองเลยเอาละถ้าท่านบอกว่าท่านไม่รู้วันนี้ท่านรู้แล้วครับดูสไลด์แผ่นนี้ครับสไลด์บนจอเล็กๆข้างๆเนี่ย ท่านจะต้องทำหน้าที่เปิดประตูมิติที่มีธรรมจักรหมุนอยู่นะ ไขกุญแจเข้าไปให้ได้ ใช้ปัญญาและใช้ความรักรักเพื่อให้นะไม่ใช่ความใคร่ความใคร่คือรักเพื่อที่จะเอาไม่ให้เอาแล้วไม่ไม่รักอ่ะนะไม่ใช่ ท่านต้องใช้กุญแจสองดอกนี้ไขประตูโดยใช้จิตหยาบนี้ไขเข้าไป ใช้ความรักและใช้ ปัญญา ในการดำเนินชีวิตเพื่อทำให้จิตวิญญาณเนี่ยเปิดมิติของตัวเองออกมาแล้วใช้ความรัก เป็นพลังงานมอบให้กับเพื่อนมนุษย์ คือคนรอบข้างของท่านและมอบให้กับดาวเคราะห์โลก เพื่อค้ำจุนโลกให้สมดุลภัยพิบัติต่างๆที่มันจะเกิดแรงขึ้นแรงขึ้นทุกวันมันก็จะแรงอย่างสมเหตุสมผลเพราะช่างเทคนิคทำให้มันแรงเนื่องจากต้องชำระโลกแต่ที่มันแรงเบิ้ลสองซ้อนเพราะมนุษย์จิตสำนึกตกต่ำให้พลังงานความรักกับโลกไม่ได้ส่วนที่ขาดจึงทำให้โลกเสียสมดุลทำให้เกิดมหันตภัยพิบัติเกิดขึ้นซ้ำซ้อนกับที่ช่างเทคนิคจะต้องปฏิบัติการตามแผนชำระโลกเพื่อเปลี่ยนยุค เราบอกท่านเท่านี้ เพราะฉะนั้นนี่คือสไลด์สุดท้ายนะได้เวลาประมาณตีหนึ่งพอดี เป็นเวลาที่ท่านควรจะพักผ่อนเข้านอนละนะเราก็ขออนุญาตกราบพระบาทองค์ chitchakraval พระบิดาแห่งจิตวิญญาณหรือพระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาโปรดประทานพระพรอันประเสริฐก้อนสุดท้ายสำหรับคืนนี้ก้อนใหญ่ๆ ทรงประทานให้กับพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่ chitchakraval สถานธรรมที่นั่งนั่งนอนนอนฟังการสื่อพระโอวาทของลูกที่สื่อกับพระองค์อย่างต่อเนื่องนะเสมอมาตามพลังของสมาธิที่แต่ละคนตั้งใจฟังได้ดีแค่ไหนขอให้พระองค์ทรงเมตตาได้โปรดประทาน พลังงานความรัก ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ให้กับพี่ๆน้องๆของลูกด้วยรวมกระทั่งถึงพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมรับฟังสดๆอยู่ทางบ้านด้วยนะส่วนพี่ๆน้องๆที่รับฟังนะผ่าน YouTube หรือ Facebook หลังจากวันนี้ที่ไม่ใช่รายการสดแล้วก็ขอพระบิดาทรงเมตตาประทานพระพรอันประเสริฐให้กับพี่ๆน้องๆของลูกด้วยเช่นกันนะครับ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนที่ฟังโอวาทพระบิดาผ่านปากของเราในคืนวันนี้ด้วย อี พี หรือ Episode สามศูนย์หกเนี่ย ในรายการ chitchakraval อ่านโลกเนี่ยนะขอให้ประสบความสุขความสำเร็จมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณถ้ามีสิ่งใดที่เรากล่าวด้วยวาจาและไปก้าวล่วงท่านทำให้ระคายเคืองจิตใจของท่านเราขอกราบขออโหสิกรรมต่อท่าน ถ้าท่านไม่อโหสิกรรมเราเราก็ขอกราบพระบาทพระบิดาที่อยู่เบื้องสูงช่วยกรุณาทรงกระทำโมฆะกรรมในกรรมที่พี่ๆน้องๆไม่ไม่อโหสิให้ลูกเพราะลูกทำโดยไม่ตั้งใจขอพระบิดาทรงโปรดเมตตาให้กับลูกด้วยนะขอให้ทุกท่านนอนหลับและฝันดีจำไว้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการความรู้ที่เป็นอนุตตรธรรมชั้นสูงที่พระศาสดาอันเกิดจากโลกไม่สามารถกล่าวกับท่านทั้งหลายได้ เรายินดีจะอาสาเสียสละเวลาและประโยชน์สุขในชีวิตของเราทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่ง มาสื่อพระโอวาทกับองค์ chitchakraval โดยพระผู้เป็นเจ้าเพื่อนำเอาสัจธรรมชั้นสูงสุดที่มนุษย์ทุกคนต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้ที่ไม่ได้เพราะไม่รู้และกลับบ้านคือนิพพานหรือหลุดพ้นไม่ได้เราจะทยอยนำมาบอกเล่ากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้เรียนรู้ผ่านทางช่อง YouTube จิตจักรวาลอ่านโลก และผ่านทาง Facebook วิสุทธิปัญญานะรวมกระทั่งถึงเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท chitchakraval ดอท คอม สามทุ่มครึ่งเป็นต้นมาจนถึงสองยามหรือตีหนึ่งหรือบางทีก็ตีหนึ่งครึ่งก็สุดแท้แต่สาระที่พระบิดาทรงเมตตาท่านทั้งหลายจะสื่อผ่านเรามาแค่ไหนเรายินดีสื่อให้หมดทุกขั้นทุกตอนทุกบท โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เราก็ ขอกล่าวคำสั้นๆอำลาก่อนที่สไลด์สุดท้ายของเราจะขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะให้ท่านได้ ราตรีสวัสดิ์กันนะครับ กราบพระบาทพระบิดานะฮะ